ำเงินมาหนึ่งแบงค์เทาจัดเต็มอาหารหกอย่าง
จ่ายแค่เนี้ยกินได้ทั้งบ้าน
มาพร้อมกับน้ำแล้วก็น้ำแข็งแล้วด้วย
ใครที่ชอบความคุ้มนะคะ กดตุ่ม save ไว้ได้เลย
แล้วแกโอ้ยยำอลังการให้เยอะขนาดเนี้ยสามร้อยห้าสิบเวอร์เด้อจะ
มัน
crazy บางแสนมาหน่อยค่ะ
เลย
สัก สิบ นาทีก็จะเจอร้านนี้ได้ที่ชายทะเลบางชื่อร้านว่าจุดเติมอาหารก็คือมีให้เลือกกินหลายอย่างเลย
พระ อ่ะ
แต่ที่เราเล็งมาจะเป็นแบบอาหารเซตร้านเนี้ยเขามี
รัด
station ในการยำอยู่หน้าร้านค่ะ เราไปแอบยืนดูมาใส่กระมังลงไปในของทะเลให้แบบจุกๆเลยอะน้ำยำคือยั่วอีแล้วตอนสั่งอ่ะก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่ามันจะจานใหญ่แล้วก็ได้เยอะขนาดเนี้ย
เขาใส่ กิน แก แต่ที่จึ้งที่สุด
ก็คือ หนึ่งพัน ได้อาหาร หก อย่างแต่ละอย่างก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เร
แล้วแต่ละ เซตเนี้ยที่เราสั่งอ่ะจะเป็นเซตซี
เริ่มที่อันนี้กันก่อนเลย กุ้งแช่น้ำปลาสดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดรสมาก
ต้มยำกุ้งจี๊ดจ๊าดนะเราไม่ใช่กุ้งธรรมดาเป็นกุ้งแม่น้ำเขาก็คือให้หม้อมาเต็มกุ้งเลย
แล้ว
ขนาดกำลังดีค่ะใหญ่อยู่ว่าทำถึงเลยทีเดียวเนี่ยยำทะเลเราสั่งมาเป็นแบบไม่ร้านะคะ
ถือ อัน จะมีหมึกกุ้งแล้วก็ปลาชิ้นใหญ่
รสชาติน้ำยำเขาจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆก็ไม่ได้ถึงกับขั้นหวานเจี๊ยบนะคะกระพงทาดรอดน้ำปลาตัวโอเคนะ
แต่ ปลากระ ขนาด
ไม่ได้เล็กจิ๋วแต่ก็ไม่ได้ใหญ่บึ้มเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มมะม่วงกินเข้ากันดีดีผัดปูเนื้อปูจะเป็นส่วนกล้ามนะคะข้าวอ่ะผัดมารสไม่จัดมากเด็กกินได้ใครที่ชอบเค็มๆก็สาดน้ำปลาพริกลงไปลดเลยน้ำปลาพริกเขาบีบมะนาวมาด้วยนี่คืออาหารอย่างสุดท้ายที่มาในเซตและทอดมันเขาทอดมาแป้งด้านนอกกรอบมากแม่กินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยคือดีเลยชอบตรงที่ในเซตอะมีน้ำกับน้ำแข็งมาให้ส่วนของยำจานใหญ่อลังการอันนี้ชื่อว่ายำแหลกจนจุกจะไม่ได้อยู่ในเซตนะทุกคนอันนี้เราสั่งมาเพิ่ม
เขาจะ ข้าว ตัว ส่วน เออน้ำ อันนี้ กุ้ง จิ้ม เลย ใน เขาจะ แล้วนางจุกสมชื่อจริงๆ
มีทั้งหอยแครงกุ้ง